ตอนนี้เวลาหมดไปแล้ว ห้า นาทีแล้วนะครับ
ได้ทำอะไรวะ
ตอนนี้ผมยังคิดเมนูอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ยพอแล้วรีบสั่งมาเถอะ
แกล้งกันนะ
ทำไมแต่คิดไม่ออกขนาดนั้นมันเหลือเวลาแค่ห้าสิบห้านาทีเองนะ
จะบ้าหรือเปล่า
ดิฉันคิดออกแล้ว
อยากกินอะไรครับเชฟ
ได้ทำอะไรสักอย่างแล้ว
ดิฉันอยากกินสิ่งที่ดิฉันได้กินมาตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือ ฉู่ฉี่ปลาทูแบบดั้งเดิมค่ะ
ทำไงวะ
อย่าลืมนะคะเวลาหมดไปเยอะแล้วต้องเร่งมือค่ะ
จัดให้ครับเชฟ
โอ้ทำไงวะ
ฉู่ฉี่ปลาทูโอ้โหยังจะเป็นแบบโบราณอีกอะ
โอ้ทำไง
ผมไม่เก่งอาหารไทยทำให้อร่อยถูกใจเชฟป้อมนี่ยากมาก
ๆฉู่ฉี่แบบดั้งเดิมก็โอเคนี่คือเราทำได้อยู่แล้วคือเราคิดว่ามันไม่น่ายากเข้าทางเลยเลยครับ
โอ๊กตัวไหนเนี่ย
วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกของ MasterChef ประเทศไทยเลยที่เราได้ทำการแข่งขันกันแบบแยกกันอยู่คนละที่ผ่านระบบ Live Streaming ก็เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และข้อจำกัดในการอยู่รวมตัวกันไม่เกิน ยี่สิบ คน ดังนั้นวันนี้นะคะเราจึงให้เด็กๆเสิร์ฟอาหารให้เราโดยระบบ Delivery ค่ะ
หัวใจสำคัญของการจัดส่งอาหารในรูปแบบ Delivery ต้องรวดเร็วอร่อยเมื่ออาหารถึงมือลูกค้าต้องสมบูรณ์และมีคุณภาพและเมื่อรับประทานหรืออุ่นร้อนอาหารจะต้องไม่เสียรสชาตินะครับ
โจทย์สำหรับพวกเขาทั้ง ห้า คนในรอบนี้คือปิ่นโต Delivery หรือทำอาหารตามสั่งตามใจกรรมการค่ะเปรียบเสมือนการเปิดธุรกิจร้านอาหารแบบ Delivery คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าลูกค้าอยากกินอาหารเวลาไหนจำนวนเท่าไหร่นี่คือบททดสอบการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของพวกเขาอย่างแท้จริงค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะกินอะไรดี แต่ที่รู้ๆคือว่าถ้าผมเป็นลูกค้าเนี่ยเมื่อผมโทรสั่งอาหารเขาต้องทำให้ไวที่สุดไม่ให้ผมรอนาน แต่ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกอ่ะ คิดออกจะรีบบอกทันทีเลยครับ เตอร์ครับ
ครับเชฟ
คุณมั่นใจไหมครับว่าคุณจะทำฉู่ฉี่สูตรดั้งเดิมได้
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ
เครื่องแกงฉู่ฉี่ต้องมีอะไรบ้างครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูแดงครับ
คุณคิดว่าเครื่องแกงของคุณเนี่ยครบไหมครับ
เออน่าจะครบครับ
ผมคิดว่ามันครบนะแต่ผมแค่กลัวว่าสัดส่วนไม่เท่ากัน
คิดให้ดีๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะแข่งแบบไม่อยู่ด้วยกันแต่วันนี้มีคนออกแน่นอนครับ
ครับเชฟ
ความมั่นใจไม่ได้ลดลงเพราะว่าทุกอาทิตย์ที่เรามารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีคนออกผิดถูกก็ไม่รู้แล้ว ก็ต้องทำให้มันได้
เตอร์ใช้เครื่องมือผิดนะ ถ้าใช้ food processor เครื่องแกงไม่มีทางละเอียดแน่นอน บิลลี่ จิมมี่ตำ ลี่ใช้บดโอเค จริงๆ แล้วเนี่ยฉู่ฉี่ปลาทูแบบดั้งเดิมเขาใช้ปลาทูสดใส่ลงไปในแกงฉู่ฉี่ที่ปรุงเสร็จแล้ว ตอนนี้เท่าที่ดูมีเตอร์คนเดียวที่เอาปลาทูไปนึ่งเป็นเรื่องที่อันตราย มีโอกาสที่เนื้อปลาจะแหลกได้
มีเวลาไหมอะ
จำไว้นะครับ พวกคุณอยู่คนละที่กับพวกเรา เมื่อคุณได้รับออเดอร์แล้ว คุณต้องทำให้เร็วที่สุด และเมื่ออาหารส่งมาถึง ทุกอย่างยังต้องสมบูรณ์ โดยไม่เสียรสชาติแม้แต่นิดเดียว
ครับเชฟกลิ่นหอมแล้วนะครับ น้ำปลา
Haley Konya, H group.